เพื่อไทยได้ประโยชน์เกือบทุกอย่าง ไม่มีดีลอะไรล่ะครับที่ยอมให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้ประโยชน์ฝ่ายเดียวถ้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมันน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก่อนวันที่ 11 พฤษภาคุณเศรษฐาก็ต้องไป แพทองธารเนี่ยยาก พรรคการเมืองร่วมรัฐบาลโชว์ตัว คุณพีรพันธ์ดีอย่างนั้นอย่างนี้พรรคที่คะแนนมากที่สุด ไม่สามารถไปได้มันก็เอาพรรคอื่นขึ้นเปลี่ยนหัวก็เป็นไปได้ก็ต้องจับตาดู คุณเศรษฐาดูให้ดีเนี่ยไม่ได้มีพื้นฐานทางการเมือง ถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นธุรกิจเป็นทุน แล้วก็ลงขัน บางส่วน แต่ก็ไม่ได้ถึงกับ มีพื้นฐานทางการเมืองใหญ่โตอะไร เพราะฉะนั้นคนก็เลยวิเคราะห์ว่าคุณเศรษฐาก็เป็นเพียงแค่ตัวแทนหรือโจ๊กเกอร์ ตอนนี้เนี่ย มันไม่มีทางเลือกก็ให้คุณเศรษฐาโจ๊กเกอร์เป็นนายก แล้ว ฝ่ายเพื่อไทยก็ได้รับ ประโยชน์จากดีลอย่างมหาศาลเพราะอะไรเพราะเพื่อไทยได้เป็นอันดับสอง รองจากก้าวไกลเพราะถ้าไม่ใช่ก้าวไกลแล้วเพื่อไทยก็ใหญ่สุด จำนวนที่นั่งมากสุด ก็เลยกลายเป็นแกนในการจัดตั้งรัฐบาล เรื่องมันก็เดินมา จนถึงปัจจุบันนี้ หลายคนก็จับตาดูว่าถ้าดีลเนี่ย มันคงจะ balance ผลประโยชน์ ไม่มีดีลอะไรล่ะครับที่ยอมให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้ประโยชน์ฝ่ายเดียว แต่ตอนนี้คนก็จะเห็นได้ว่าเพื่อไทยได้ประโยชน์อย่าง เกือบทุกอย่างเข้ามาก็ไม่ต้องติดคุกกฎระเบียบทุกอย่าง ไม่ต้องอายกันเลยหมอก็ดีราชทัณฑ์ก็ดี กรมบังคับคดีก็ดี กระทรวงยุติธรรมก็ดียอมกันไปหมดเลย ก็เลยมีคนวิเคราะห์ว่าการเมืองเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะยอมให้คนใดคนหนึ่งขี่หลังอยู่ตลอดเวลา มันจะต้องได้คืนบ้าง คนก็เลยมานั่งวิเคราะห์ว่าวันที่ 11 พฤษภาคม เป็นวันสุดท้ายที่สวจะมี อำนาจในการเลือกนายก ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก่อนวันที่ 11 พฤษภาคม เพราะถ้าเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น เช่นจะต้องเลือกนายกใหม่ หรือจะต้องอะไรก็แล้วแต่สวยังมีอำนาจแต่หลังวันที่ 11 ไปแล้วเนี่ยอำนาจจะลดลง คุณก็จะเห็นว่า การเมืองเนี่ยมันเริ่มมีคลื่นมันเริ่มมีความเคลื่อนไหว พรรคการเมืองร่วมรัฐบาลพรรคอื่น เริ่มโชว์ตัว ว่าคุณพีรพันธ์ดีอย่างนั้นอย่างนี้คุณเริ่มเห็นคลิปออกมาไหม เริ่มมีข่าวออกมาว่าบิ๊กป้อมจะมาเป็นรองนายก เริ่มมีข่าวโอ้คุณพีรพันธ์นะถ้าคุณตามในโซเชียลมีเดียเนี่ย คุณจะเห็นว่าประชาสัมพันธ์ว่าโอ้โหท่านเป็นผู้สุดยอด
อย่างนั้นอาจารย์มันจะไม่เกิดเศรษฐาสองมันจะไม่เกิดแพทองธารหนึ่งแต่มันจะเกิดพีรพันธ์หนึ่งอาจารย์
แพทองธารเนี่ยยาก แต่ตอนนี้ก็ต้องดูการเล่นการ ทุกฝ่ายเนี่ยมันก็จะต้องมีเกมในการ ต่อสู้กัน เศรษฐาสองหรือเศรษฐาที่จะปรับครม.ก็มีเป็นไปได้ที่เขาพยายามที่จะปรับ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้อยู่เหมือนกันให้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่ก่อนวันที่ 11 แต่ขณะเดียวกัน อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าโอ้โห คุณได้ไปเกือบหมดทุกอย่างแล้วเป็นดีลที่ผมจ่ายคุณอย่างเดียวเลย คุณจ่ายมั่งสิ เพราะฉะนั้นเขาก็จับตาดูว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ย มันจะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหันเหไหมเพราะ เรื่องนี้จะทำได้จะต้องเข้าครม.แต่ถ้ามีเรื่องบางเรื่อง ที่จะต้องเข้าสภา ถ้าเข้าครม.หรือเข้าสภา ตรงนั้นก็เป็นจุดหักเหได้ที่พรรคร่วมรัฐบาล มีข้ออ้างได้สบายเลย ว่าไอ้เงินดิจิทัลวอลเล็ต แจกเงินคนละ10,000 บาทเนี่ยไม่ชอบทำทำไม่ได้ ไม่อยากติดคุกด้วยโหวตให้ไม่ได้โหวตในครม.ไม่ได้โหวตในสภาไม่ได้ถ้าเรื่องนี้เข้าสภา ถ้าอย่างนี้ คุณเศรษฐาก็ต้องไป ถ้าคุณเศรษฐาไป ผมบอกแล้วว่าคุณอุ๊งอิ๊งคงยาก ใครจะขึ้นไปเป็นนายก ก็ดูใน list ของแต่ละพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลสิครับ ซึ่งไม่ใช่ก้าวไกล ก้าวไกลเนี่ยถูกบ่วงคล้องคอไว้อีกคือเรื่องรัฐธรรมนูญ เรื่องศาลรัฐธรรมนูญเรื่อง112อะไรต่อมีอะไรอาจจะเป็นเศรษฐาสองหรือไม่งั้นก็จะเป็น อีกด้านหนึ่งบิ๊กป้อมเสี่ยหนู แล้วก็พีรพันธ์ ก็มีแค่นี้ตัว คุณก็เริ่มเห็นแล้วว่า บิ๊กป้อมก็กระชุ่มกระชวยกว่าเก่า พีรพันธ์ก็ออกประชาสัมพันธ์มากกว่าเก่า ส่วนเสี่ยหนูเนี่ย อาจจะลำบากหน่อย เท่าที่ดูทีท่า เพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูแล้วครับว่ามันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าตรงนี้ และเป็นไปได้ไหมว่า เพื่อไทยจะไม่ยอม
คุณเศรษฐาจะยุบสภาไหมอ่ะถ้าขนาดนี้อาจารย์
ยาก ยังไม่พร้อมที่จะยุบ ถ้ายุบก็พังคำว่าหักหลังเนี่ย ดีลเนี่ยได้แล้วแต่ยัง ไม่ส่งผลประโยชน์คืน ในหลายๆเรื่อง ตกลงก็ยังจะยืนอยู่ ก็มีคนวิเคราะห์ว่าคงไม่กล้า ถามว่าเพราะอะไร หนึ่ง อัยการเลื่อนการสั่งคดีทักษิณมิน112อันที่สองยิ่งลักษณ์ยังไม่กลับเพราะฉะนั้นจะกล้าไหมที่คุณจะหักหลัง ที่คุณจะไม่ทำตามดีลถึงเวลาที่คุณจ่ายคุณก็ต้องจ่าย ก็คงไม่กล้า ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นตอนนี้ คนสื่อมวลชนก็ดีนักวิเคราะห์ก็ดี จึงชี้ให้เห็นว่าปลายเมษาต้นพฤษภาจนถึงวันที่11พฤษภาเนี่ย มันมีอะไรเคลื่อนไหวผิดปกติเยอะแยะตอนนี้ เมื่อคุณถามก็เล่าให้ฟังตรงนี้เท่านั้นเองครับว่า เวลาคิด ก็อาจจะต้องมองโครงสร้างอย่าไปมองตัวคนอย่างเดียวมันมี อำนาจและผลประโยชน์อย่างใหญ่ที่อยู่เบื้องหลัง ภายใต้โครงสร้างอำนาจนี้เขาอยู่ในอำนาจมานานทั้ง4กลุ่มเนี่ย
โอกาสเขาจับมือกันง่ายกว่า
แน่นอนและโดยเฉพาะ จับมือกันเพราะว่ามีศัตรูร่วม แล้วถ้าศัตรูร่วม เป็นพรรคเล็กๆเป็นกลุ่มเล็กๆเขาไม่สนใจ แต่นี่คุณดันโผล่มาได้ที่หนึ่ง <laughs> คุณผลักให้คนเขาเข้าไปรวมกัน